ขอบคุณค่ะ
ปุยฝ้ายเธอมีตาหลังเหรอ
แน่นอน
นี่เป็นครั้งที่3แล้วที่ฉันสามารถย้อนเวลากลับมาช่วยเพื่อนสนิทของฉันได้
ขอโทษทีค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ปุยฝ้ายพรุ่งนี้เราไปฉลองปีใหม่กันที่เดิมนะ
ได้
ถึงเวลาเรียนพิเศษของฉันแล้วอ่ะไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะ อย่าลืมของขวัญปีใหม่ล่ะ
โอเค
หลังจากที่ฉันกลับบ้าน ฉันกำลังเตรียมของขวัญไว้ให้กับเพื่อนของฉัน แต่แล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ฮัลโหลว่าไงแอร์
ปุยฝ้ายนี่แม่เองนะ แอร์โดนรถชนอะ
หลังจากนั้นฉันไม่มีโอกาสได้ให้ของขวัญชิ้นนั้นเลย ตอนนั้นฉันอยากย้อนเวลากลับไปตอนที่แอร์ยังอยู่ และนั่นเป็นครั้งแรก ที่ฉันสามารถย้อนเวลากลับไปได้
ฉันดีใจนะที่เธอยังมีชีวิตอยู่
ปุยฝ้ายเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
โทษทีค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่พรุ่งนี้เราไปฉลองปีใหม่กันที่เดิมนะ งั้นฉันไปเรียนพิเศษละบ๊ายบาย
เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนนะ
ได้สิ
แอร์น่าจะโดนรถชนที่นี่แหละ
แอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
325ใช่รถคันนั้นจริงๆด้วย ฉันช่วยแอร์ไม่ให้รถชนได้สำเร็จแล้วและไปส่งแอร์เรียนพิเศษได้อย่างปลอดภัย
ฮัลโหลว่าไงแอร์
คุณคือเพื่อนของคุณแอร์ใช่ไหมครับคุณแอร์ตกบันไดครับตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
ฉันคิดว่าฉันสามารถช่วยเพื่อนของฉันได้แต่ฉันเชื่อว่าในเมื่อพระเจ้าให้โอกาสฉัน ฉันก็ยังคงมีความหวัง
ฉันไปเรียนพิเศษก่อนนะ
วันนี้ฉันอยากกินหม่าล่าฉันไปกินที่บ้านเธอได้ไหม วันนี้ไม่ไปเรียนได้ไหมอ่ะ
ได้สิงั้นเดี๋ยวฉันโทรไปบอกอาจารย์ก่อนนะ
ตราบใดที่แอร์ยังไม่ไปเรียนพิเศษก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา
เธอไม่ต้องไปส่งฉันหรอก เข้าไปในบ้านเลย
โอเคบ๊ายบายถึงบ้านแล้วอย่าลืมทักแชทมาหาละ
โอเค
แอร์เขาไม่อยู่แล้วนะ แอร์ลงไปทิ้งขยะที่ชั้นล่างแล้วโดนทำร้ายร่างกายน่ะ
ฉันช่วยเพื่อนฉันไม่ได้อีกแล้ว และนี่เป็นครั้งที่3แล้ว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ฉันก็ช่วยเพื่อนสนิทของฉันไม่ได้เลย แต่ครั้งนี้ ฉันจะช่วยเพื่อนฉันให้ได้
อุ๊ยนี่ปุยฝ้าย แกมีตาหลังเหรอ
เออ เราไปกินหม่าล่ากันไหม
ได้สิ ป่ะ
เธอไม่ต้องลงไปทิ้งหรอก มันดึกแล้ว แถวนี้ก็อันตราย ทางที่ดีนะ เธอห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
อืมเข้าใจละเธอบอกฉันมาร้อยรอบแล้วเนี่ย กลับบ้านได้แล้วปะ ไปกลับบ้านได้แล้วบาย
วันนั้นฉันรอโทรศัพท์มาทั้งคืน แต่ก็ไม่มีสายโทรเข้ามา แต่แล้ว ความสุขก็อยู่กับฉันได้ไม่นาน ตราบใดที่ยังมีโอกาส ฉันก็จะไม่หยุด
เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง เธอต้องปิดให้หมดนะรู้ไหม ไม่ว่าจะเป็นแก๊ส เธอก็ห้ามปล่อยให้รั่ว ต้องปิดให้สนิทนะรู้ไหม
ปุยฝ้ายครีมมันล้างหมดแล้วอะ
เออหยิบได้เลยชั้นบน อืม ใส่หมวกไว้นะ
ปุยฝ้ายไม่มีใครใส่หมวกตอนเดินหรอกนะ
เอาหน่าใส่ไว้เถอะ
อืมก็ได้
แอร์เขาไม่อยู่แล้วนะ
แอร์คือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ฉันก็ต้องช่วยเพื่อนของฉันให้ได้
วันนี้ไปนอนบ้านฉันนะ
ได้สิ ปุยฝ้ายเธอกำลังคิดอะไรอยู่หรอ
เออ ถ้าพรุ่งนี้ฉันต้องตาย เธอจะช่วยฉันไหม
ก็ต้องช่วยสิ
แล้ว ถ้าสุดท้ายไม่ว่าเธอจะช่วยวิธีไหน เธอก็ช่วยเราไม่ได้ล่ะ
ฉันก็คงต้องยอมรับความจริง ถึงฉันจะช่วยเธอไม่ได้ไม่ว่าฉันจะทำทุกวิถีทาง แต่ถ้าเกิดฉันช่วยเธอไม่ได้ ฉันก็คงต้องยอมรับความจริง เธอคงไม่โกรธฉันใช่ไหม
อืม แล้ว ถ้าพรุ่งนี้เธอต้องตาย เธออยากทำอะไรเป็นอย่างสุดท้าย
ฉันอยากอยู่กับเธอ ไปเที่ยวด้วยกันสองคน ทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งโดดบันจี้จัมป์เดินป่าอเมซอน แล้วก็ไปเที่ยวฉงชิ่งกัน
ตอนนั้นฉันตัดสินใจที่จะอยู่กับเขาทั้งวัน
แกร้องไห้ทำไมอ่ะ
เปล่า ไม่มีอะไร
เขามีภาวะหัวใจหยุดเต้นขณะนอนหลับ
สุดท้าย ฉันก็ไม่สามารถช่วยเพื่อนของฉันได้
พรุ่งนี้เราไปฉลองปีใหม่กันที่เดิมนะ
อืมพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างอ่ะไปวันนี้แทนไหม
ได้สิบังเอิญจัง ฉันเตรียมของขวัญมาให้เธอด้วย
จริงเหรอ
อืม
ฉันก็มีเหมือนกันนี่
ตุ๊กตาตัวเนี้ยจะเป็นตัวแทนของฉันนะ ถ้าฉันไม่อยู่ ตุ๊กตานี้จะเป็นเพื่อนแทนฉัน
ในเมื่อฉันไม่สามารถช่วยแอร์ได้ ฉันจึงตัดสินใจใช้เวลาสุดท้ายกับเขา และในสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำ ฉันหวังว่า แอร์จะมีความสุขนะ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เราก็ต้องจากกัน
ถ้าโลกหน้ามีจริง เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอะ
พูดอะไรของเธอเนี่ย ไม่ว่าจะโลกไหน เราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ฉันไม่กล้าบอก ได้แค่บอกลา ผ่านรอยยิ้มนั่น
อืม แล้วเมื่อไหร่เธอจะมีแฟนเนี่ย ฉันรอเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่นะ
ฉันคงหาไม่ได้แล้วแหละ
ฉันก็ว่างั้นแหละ
แหน่เธอแซวฉันนะ เธอก็ยังไม่มีเหมือนกันนี่
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าฉันไม่มีอาจจะมีก็ได้แหละ
จริงเหรอ
สุดท้ายฉันก็คงต้องยอมรับและยอมแพ้ต่อโชคชะตา และคงต้องยอมรับความจริงให้ได้
เรามาฉลองกันดีกว่าพรุ่งเนี้ยเป็นวันสละโสดของฉันแหละ
ยินดีด้วยนะ เอ๊ะ แล้วนี่แกยังเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้อีกเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย
ปุยฝ้าย ขอบคุณนะ ที่มาช่วยฉันครั้งแล้วครั้งเล่า วันนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นซ้ำๆ จนฉันนึกว่ามันเป็นความฝัน จนเธอบอกว่าอย่าลงไปชั้นล่าง
เธอไม่ต้องลงไปทิ้งหรอกมันดึกแล้วแถวนี้ก็อันตราย ทางที่ดีนะเธอห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
อืม เข้าใจละ เธอบอกฉันมาร้อยรอบแล้วเนี่ย กลับบ้านไปได้แล้วไป
โอเค
ฉันเลยมั่นใจว่า เธอได้ย้อนเวลามาช่วยฉัน ฉันดีใจมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าเธอจะช่วยฉันไม่สำเร็จ และไม่เคยยอมแพ้เลยสักครั้ง ยิ่งเธอพยายามจะช่วยฉันมากเท่าไหร่ ฉันรู้สึกเสียใจมากเท่านั้น ตอนนั้นฉันพยายามจะบอกให้เธอหยุด ไม่ต้องช่วยฉันแล้ว เพราะว่าฉันไม่มีทางโกรธเธอแน่นอน ชีวิตฉันอะถูกกำหนดไว้เพียงเท่านี้ และชาติหน้าพวกเราจะยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ปุยฝ้าย ฉันอยากให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันรักเธอนะ